สวัสดีครับ เจออีกแล้ว เอ่อคลิปนี้น่าจะเล่นอะไรเล่นปลาไหลไหมไอรอนบัฟมาตั้ง นี่ นี่นี่นี่ นี่ เออไม่ไม่ใช่เล่นใหม่เหรอ เวลามีคนเล่นมีก็ อ่ะ อย่าเล่นอยู่
ลองเจอนี่ ดูหน่อยเป็นไง
บับไอทิม เจอใครเนาะ เจอกับอ๋อ เนสตรา เนสตรา ครับ นี่ผมก็อัดไปคลิปหนึ่งแล้วทำโหลดมันบอกว่าไม่สำเร็จ ยืนยันอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยมันยาวไปมั้ง
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มา อ๋อ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่ เราจะออกจากเลือดทำไมออกดูเลือดเลย อันนี้แหละผมอะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มาเลยมามา มา วัดกันเลยมา เอา เอา เอาอย่างนี้สิ อย่างนี้สิ
First blood!
มา
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
An enemy has been defeated.
เอาลุกมา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
เออผมก็ไม่เข้าใจนะแรงเนี่ย เขาเปลี่ยนแรงนี่ ป่าเขาไม่ฟาร์ม เขามาช่วย offlane ก่อน เห็นหลายทีแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Where I go, carnage
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ฮ่า ย่า ฮ่า
Ultimate.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า
เอาอีกแล้ว
ฮ่า
Ultimate.
เสร็จฉันละ ฮ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill.
เกือบตาย กลับบ้านอย่างรวดเร็ว วับเสียเวลา
An enemy has been defeated.
อ่ะถ้าแปลก รู้เขาหลุดหรือยังไง รู้ฝั่งนู้น
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เพชรตินัมก็ ไม่น่าเล่นกับบอทนะ เนี่ย
ย่า บุกทะลวง
Vile demon blood!
อยู่ด้วยกันก่อน
อยู่ด้วยกันก่อนสิอ่ะไม่ละลุก
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ฮ่า
Bloodbath.
ประหลาดใจละสิ
ประหลาดใจแล้วสิ
Onslaught.
ลุกไม่ไปฟาร์มหรือไงหรือยังไง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวจะ ปลาฝั่งนู้นไม่ฟาร์มเหรอ ไม่ได้ ไม่เป็นไร
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Dominating.
วอนหาเรื่องเองนะ
รวนหาเรื่องเองนะ ไปช่วยได้ยัง อืม ไม่ไปดีกว่า
Ultimate.
พอลูกมันมา
An enemy has been defeated.
เหยื่ออันโอชะ โอ้แรงด้วย
บุกทะลวง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Shut down.
โอ้แรง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมฟาร์ม นี่ว่าเนาะตี ตีใกล้ลูกมันแรงอยู่แล้วเนาะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
แต่เมื่อกี้เราไม่รอด
An enemy has been defeated.
เราก็ลืมกดโอฟไปด้วย ทำไมเขาเรียกโอฟนะ
อยู่ด้วยกันก่อน ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เอ้ยกีบใหม่ว่าจะไปช่วยกลางนะ เคลียร์คลิปก่อน
ลุยแล้วนะ
อ้าวได้ป้อมแล้วนี่ ได้ป้อมแล้วนี่
ฉันรู้ว่าความตาย
Your team has
เก็บฮิว
เป็นยังไง
destroyed a
เลอร์ก่อนแล้วตีป้อม
และมันทำให้รู้ว่าชีวิต
tower.
ตะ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 
มีค่าแค่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ยาว ยาวเลยนะนี่
Onslaught. An enemy has been defeated.
เล่นหรือว่าเล่นกับบอทน่าจะใช่อ่ะ ยังพี่จีน่ามันไม่ใช่บอท
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาแล้วไอ้ลูกไอ้ลูก ลูก มาแล้ว
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เอากูจังเลยนะ
Ultimate.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
งงไหมท่านผู้ชม ผมก็ยังงงอยู่เนี่ยทำไมลูกเขาไม่ฟาร์ม
ลุยแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อน
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เนี่ยเนี่ย
Onslaught. Bloodbath. You have defeated an enemy.
เออ
Ultimate.
เออ
Shut down. Onslaught. Ace. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ลงแรงใด ไอดีหลัก
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขึ้นมาเป็นคอมมานเดอร์
Bloodbath.
ไม่รู้จะได้คลิปดีๆไหม
เลือกเอา
ถ้าแพ้ก็
ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
ก็ลงแหละ ถึงแพ้ก็จะลง เพราะแต่ในคลิปมันก็ ยาก
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ข้างบนนี้
Dominating.
An enemy. Double kill. Your team has destroyed a tower.
จบเลย จบเลย
Ultimate.
ไม่รอ
Legendary. Victory.
งงไหมครับ ต้นเกมป่าเขาไม่มาฟาร์มหลายรอบแล้ว ก็ฝากถ้าเจอคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์แล้วแต่ความกรุณานะครับ ขอบคุณมากครับ เอ้า ได้ เอ็ม วี พี ได้แบบงู
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
สวัสดีครับ